ในรอบแรก หนูอยากได้ เค้กแบบนี้เลย ตามรูปเลยนะ ได้แน่นอน เราจะทำมัน โอ้เค้กเหรอ ฉันคือผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ เออ เออ แล้วอะไรคือ อ๋อ เค้กเหรอย่าทำได้อยู่แล้ว หลานรัก สิ่งที่เราต้องการแป้งเล็กน้อย ไข่สองสามฟอง และจะขาดนมได้ยังไง ตอนนี้ได้เวลามานวดแป้งกันแล้ว โอ้ ช่างสวยงามจริงๆ ใช่ไหมแม็กกี้ ทำไมต้องทำแป้งโดด้วยคะ ในเมื่อเรามีเค้กสำเร็จรูป ดูสิมันสมบูรณ์แบบแค่ไหน นี่มันไม่ใช่เค้กนะ ซื้อจากร้านงั้นเหรอ นี่มันอะไรกันเนี่ย เอาล่ะ อย่างที่รู้กัน ในระหว่างที่มิกเซอร์ของฉันกำลังทำงานอยู่นั้น นี่แหละที่เราต้องการ ใช่แล้วเหมาะมาก จากนั้นก็แบ่งเป็นห้าส่วนเท่าๆกัน และจากนั้นเราต้องเพิ่มสีสัน ฉันจะสวมถุงมือ แล้วก็นวดแป้งให้เข้ากัน โอ้ใช่แล้ว ตอนนี้เค้กทุกชิ้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเท่านั้น ฮะ ว่ามากเลย เค้กของฉันก็ไม่ซ้ำใครเหมือนกัน แต่ชอบเมื่อฉันมีเนยถั่วด้วย ทาที่เค้กชิ้นแรก และจากนั้น ก็ชิ้นที่สองด้วย เรามาลองกันสักหน่อยก็ได้ โอ้อร่อยจัง ได้เวลาทาเค้กชิ้นที่สามแล้ว โอ้ขออีกช้อนนะ โซฟีไม่เห็นหรอกถ้ามันหายไป โอ้ใช่ มันอร่อยมากเลย แม็กกี้เธอทำอะไรนะ อย่าทำแบบนั้นนะ มาดูแยมโฮมเมดที่ย่าทำมาดีกว่านะ ย่าคิดว่าจะใส่ทั้งขวดเลย สวยงามมาก ตอนนี้ก็แป้งโดเส้นๆสำหรับการตกแต่ง สวยจังเลย และนี่คือพายของย่า แถมยังมีกลิ่นหอมมากด้วย ได้เวลาเอาไปอบกันแล้ว เรียบร้อย อยู่อย่างนี้สักพักนะจ๊ะ ส่วนย่าจะไปงีบสักหน่อย และเค้กของฉันก็พร้อมแล้วล่ะ ได้เวลาเอาเค้กมาประกอบกัน ในแต่ละชั้นของเค้กใช้ใช้ครีมที่สีแตกต่างกัน และสีจะเข้ากับสีของเค้กได้ดีด้วย ตกแต่งด้วยครีมที่ด้านนอกด้วยนะ และตอนนี้เราต้องเกลี่ยให้เนียนด้วยเครื่องมือพิเศษ โอ้ใช่ เค้กออกมาสมบูรณ์แบบมาก แต่นี่ยังไม่หมด ฉันต้องสร้างสายรุ้งแสนหวานด้วยล่ะ จากนั้นก็เอามาวางบนเค้ก และที่มีสายรุ้งจะไม่มียูนิคอร์นได้ไง และด้านข้างเป็นเมฆและก็รูปหัวใจด้วย ดูเหมือนว่าฉันก้าวข้ามตัวเองไปอีกขั้นแล้วนั่นเนี่ย เออ โอ้ นาฬิกาของย่านั่นเอง ได้เวลาออกมาแล้วล่ะ มันสุกแล้วกลิ่นหอมมาก ถึงเวลาเอาให้โซฟีกินแล้ว รอเดี๋ยวนะพวกเธอย่ากำลังไป เอาไม่นะ พวกเขามีเค้กที่สวยงามมาก แต่ของฉันมันห่วยสุดๆเลย ไอเดีย ฉันต้องตกแต่งด้วยลูกกวาด เอ็ม แอนด์ เอ็ม ล่ะ ต้องแบบนี้แหละ โซฟีรีบลองได้แล้ว โอ้ว้าว เค้กเยอะจังเลย เริ่มจากตรงไหนดีนะจำจีมะเขือเปอแปะแกจะเป็นคนแรก งั้นมาลองกัน มันค่อนข้างแห้งอะกินไม่ได้ด้วยซ้ำถ้าไม่มีโค้กโอ๊ยเสียใจนะเมกกี้ โอ้ว้าวพายสตรอเบอรี่ของคุณย่า อืมกลิ่นหอมจังเลย แล้วมันก็อร่อยมากๆเหมือนเดิม คุณย่าคะ หนูรักคุณย่า โอ้ว้าว นี่มันสวยจังเลยอะต้องลองสักชิ้นเดี๋ยวนี้ โอ้ว้าว มันเป็นสีรุ้งทั้งข้างในและก็ข้างนอกด้วย แถมยังนุ่มและอร่อยสุดๆ และยูนิคอร์นตัวนี้ก็อร่อยมากๆ หนูจะให้ใครชนะดีนะหืมก็ต้องเป็นเค้กแต่เชฟไง มันไม่มีใครเทียบเลย โอ้ใช่ ฉันรู้จักงานของตัวเองดี เอาล่ะ แล้วตอนนี้หนูอยากกินป๊อปคอร์นเหมือนในโรงหนัง มันคืออะไรนะอ๋อป๊อปคอร์นนั่นเอง ย่าทำได้ ข้าวโพดอยู่นี่แล้ว เออไม่ละ มันต้องใช้เมล็ดแบบพิเศษสิ และฉันก็มีมันด้วย ต้องเตรียมภาชนะจากกระดาษฟอยล์ก่อน แล้วก็เทเมล็ดข้าวโพดลงไปอย่างหรูหราและแน่นอนน้ำมันด้วย เทลงไปที่เม็ดข้าวโพด แบบนี้แหละ แล้วก็ฉันทำไม่ได้ถ้าไม่มีสีสวยๆด้วยนะ เพราะมันจะทำให้ป๊อปคอร์นออกมาไม่เหมือนใครเลย สีตรงนี้แล้วก็สีตรงนี้ด้วย และตอนนี้ก็ได้เวลาเผากันแล้ว ระวังด้วยนะ เม็ดข้าวโพดมันกระโดดนะ ฉันคิดว่าพอแล้วล่ะ มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้เยี่ยมมากเลย คุณย่าคิดว่าไงชอบสีนี้ไหมฮะ อย่างที่รู้กันนั่นแหละ โอ้เชฟพวกนี้สำหรับย่าทุกอย่างต้องมาจากธรรมชาติแค่ต้องเอาเม็ดข้าวโพดออกมาด้วยอุปกรณ์ใหม่ของย่าเท่านั้น แบบนี้แหละ เหลือแค่สังตอนนี้ก็ใส่เนยลงในกระทะเล็กน้อย หรือจะมากกว่านั้นก็ได้นะ จากนั้นก็ใส่เม็ดข้าวโพดลงไปได้เลย และแน่นอนน้ำตาลด้วย เพราะว่าโซฟีของย่าชอบขนมหวานหวานมาก จากนั้นก็ปิดฝา และเราก็รอ โอ้ดูเหมือนมันจะเกิดขึ้นแล้วล่ะ ธัญพืชระเบิดในกระทะระวังด้วยนะ พร้อมแล้ว กลิ่นหอมจังเลย ได้เวลาใช้ส่วนผสมลับแล้ว ฉันจะละลายมัชเมลโล่ในกระทะจนกลายเป็นเนื้อครีม และจากนั้นก็ใส่ป๊อปคอร์นลงไปได้เลย และผสมทุกอย่างให้เข้ากัน และฉันจะได้ป๊อปคอร์นเหนียวๆออกมาหนึ่งลูก หรือว่าลูกบอลหลากสีห้าลูกล่ะ เอาล่ะได้เวลาเทป๊อปคอร์นลงในชามแล้ว สวยงามจริงๆเลย โอ้แซมทำอะไรออกมาเนี่ยนี่เรียกป๊อปคอร์นงั้นเหรอ นี่เอาไปซะ มาเลย เล่นกันอย่างกับเด็กๆนะดูนะฉันมีถุงป๊อปคอร์นด้วยแค่ต้องอุ่นเท่านั้น วางถุงบนกระทะแล้วก็ปล่อยให้มันสุกได้ เออใช่แล้วไม่ต้องยุบย่างสักนิดเรียนรู้นะทุกคน เดี๋ยวก่อนสินั่นกินอะไรเนี่ยโอ้เธอกำลังทำอะไรอยู่ อะไรเหรอคะกินไหมโอ้ดูเหมือนว่ามันจะระเบิดแล้ว หลบแล้ว โอ้แม็กกี้เธอทำอะไรลงไป มันคือป๊อปคอร์นค่ะ ฉันต้องทำความสะอาดเดี๋ยวนี้เลย มีอะไรเหลือรอดบ้างไหมนะ ยังมีอยู่อันนึงอะ โทษทีนะโซฟีคิดว่าเธอกำลังลดน้ำหนักละกัน โอ้ว้าวป๊อปคอร์นเยอะมากเลย แล้วนั่นกินอะไรเนี่ย โอ้ยอะไรกันแถมยังไหม้ด้วย ไม่อะ แล้วนี่สิป๊อปคอร์นของจริง มาลองกันเลย อืมทั้งหวานแล้วก็ทั้งอร่อยคุณย่ารู้จักหนูดีมาก โอ้แล้วนี่คืออะไรกัน โอ้มันยืดได้ด้วย เจ๋งมาก อืมและยังอร่อยเกินบรรยาย นี่มันดีมากๆและแน่นอนป๊อปคอร์นนี้ต้องชนะแน่นอน อ๋ออีกหนึ่งคะแนนฉันเก่งที่สุดเลย และจานต่อไปก็คือแพนเค้ก ทุกคนทำได้ไหม มันคืออะไรนะแพนเค้กนั่นเหรอเราต้องทำยังไงอะโอ้จริงจังกันสุดๆเลย ได้เวลาเติมไข่สองสามฟองลงในนม ย่าไม่ยอมแพ้หรอกนะ แน่นอนต้องใส่ไข่ด้วย และจากนั้นก็เติมแป้งเล็กน้อย ตอนนี้จะตีแป้งด้วยเครื่องผสมแบบมืออาชีพของฉัน และคิดว่ารอบนี้ฉันต้องชนะอีกครั้งแน่นอน เธอดีใจเร็วเกินไปนะที่ตีของย่าก็ไม่ได้แย่ไปกว่ากันหรอก ย่าตีแป้งด้วยมือตัวเองเสมอ อ่าใช่แล้วเราต้องใส่นม และอะไรอีกนะ แป้งจริงด้วย และก็ไข่ ตกตกลงไปก็ไม่เป็นไรหรอก และตอนนี้ต้องผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ดูเหมือนไม่มีอะไรซับซ้อน แต่ว่าแป้งมันแปลกๆอะทำไมไม่เหนียวด้วย เอาล่ะได้เวลาเทแป้งลงในกระทะแล้ว แบบนี้แหละ และตอนนี้เราต้องการช็อกโกแลต ย่าจะทามันบนแพนเค้ก และก็แพนเค้กอีกชั้นหนึ่ง มันออกมาสมบูรณ์แบบมาก อะไรเนี่ยเขากำลังทำอะไรนะ ฉันจะเพิ่มสีเขียวตรงนี้ เรียบร้อยครบทุกสีแล้ว เขย่าเล็กน้อย แบบนี้และแบบนี้ โอ้ใช่ เวอร์อีกแล้วดูนะว่าย่าทำอะไรได้ ย่าทำได้ทุกอย่าง ตอนนี้ได้เวลาวาดแป้งแล้ว มันจะไม่ใช่แค่แป้งแพนเค้ก แต่มันคืองานศิลปะละ แล้วก็ส่วนสุดท้าย เป็นรูปเหมือนของโซฟีพร้อมแล้ว อะไรกันทุกคนทำเสร็จแล้วอะแต่แป้งของฉันทำไมมันประหลาดอย่างนี้เอาล่ะเทลงในกระทะเลยดีกว่า ขอให้ออกมาดีนะ เอาล่ะโซฟีหลานหิวหรือยัง เดี๋ยวนะย่าต้องอยู่ตรงกลางสิกล้าดียังไงฮะย่าออกไปเลยนะ อ๋อตีกันอีกแล้วโอ้นั่นกลิ่นอะไรเนี่ยโอ้ไม่นะแพนเค้กของฉันกำลังลุกเป็นไฟเราต้องรีบเอามันออกมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเธอจะได้รู้กันเออกลิ่นอะไรกันเนี่ยโอ้แม็กกี้เธอทำอะไรลงไป อ๋อ หนูคิดว่าแพนเค้กของหนูพร้อมแล้วล่ะ โอ้ว้าวทุกคนพยายามได้ดีมาก แล้วกินนี่คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ มีอะไรไหม้อีกแล้วงั้นเหรอมันคือแพนเค้กของแม็กกี้นั่นแน่ แค่ดูก็สยองแล้ว โอ้ว้าว นั่นคือรูปหนูบนแพนเค้กงั้นเหรอ โว้ใช่แล้วแล้วรสชาติเป็นยังไง อืมอร่อยมาก เดี๋ยวก่อนนะยังมีแพนเค้กของคุณย่าอยู่ อ๋อใช่แล้ว มีช็อกโกแลตอยู่ข้างในด้วย เหมือนที่หนูชอบเลย มาลองกัน มันอร่อยมากเลยค่ะคุณย่า ไม่มีใครเทียบได้ นี่คือจานที่ดีที่สุดเลย โอ้ ขอบใจจ้ะโซฟี เป็นไงบ้างล่ะเชฟ สิ่งนั้นมันอยู่บนไหล่ของเธอตลอดเลยเหรอ อืมจะให้พวกเขาทำอะไรดีนะ จริงด้วย ทุกคนทำเค้กให้หน่อยได้ไหม ง่ายมาก ฉันทำได้สบาย ฉันก็แค่ต้องการแป้ง นม จากนั้นก็ตอกไข่ลงไปสองฟอง เนย และแน่นอนน้ำตาล จากนั้นก็คนให้เข้ากัน มันจะออกมาเป็นแป้งโดที่ดีเลยใช่ไหมล่ะเวนส์เดย์ เต็งปฏิบัติการเลย เอาแป้งมาให้ฉัน แล้วก็นม ไข่ด้วย แล้วก็อย่าลืมน้ำตาลล่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากัน แล้วก็เพิ่มวัตถุดิบลับของฉันด้วย ใช่แล้วนี่ดีกว่าใครแน่นอน ทำดีมากเลยติง เออมือนั่นมันทำทุกอย่างให้เธอเลยอะ โอเค เบนมาเริ่มกันดีกว่า ฉันต้องใช้มัฟฟิน มาทำชั้นแรกกัน จากนั้นก็เคลือบมันด้วยวิปครีม แล้วก็ใส่มัฟฟินลงไปอีกเล็กอีกชั้น แล้วก็เพิ่มวิปครีมลงไปด้วยเยอะๆ สวยงามดูสิ อืม อร่อยจัง เออ แล้วมือนั่นกำลังปั้นอะไรอยู่น่ะ เต็งไปไหนกันนะ ไม่ใครเห็นมันไหม เออ ช่างเถอะ มาทำเค้กกันดีกว่า แต่มันค่อนข้างแปลกเมื่อไม่มีติงอะ แล้วมีดอยู่ไหนนะ มาเอาส่วนที่ไม่ต้องการออกกันเถอะ อย่างน้อยติงก็เตรียมนี่ให้ฉัน เติมตรงนี้ลงไปนิดหน่อย แล้วก็ตรงนี้ด้วย เป็นไงสมองสุดสยอง แล้วเธอชอบไหมล่ะเบ็ตตี้ เออ ใช่สิ ชอบมาก สยองสุดๆ โอเค เค้กของฉันจะไม่เสร็จเอง ถึงเวลาทำชั้นสองแล้ว ฉันจะเคลือบเค้กด้วยครีม จากนั้นฉันจะเกลี่ยครีมให้เท่ากัน ดูเหมือนว่าเค้กยังขาดการตกแต่งอยู่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะทำมันเดี๋ยวนี้ ก่อนอื่นฉันใช้ช็อกโกแลตลงไปในแม่พิมพ์ แบบนี้ เลย แล้วก็ใช้ไนโตรเจนเหลวทำให้มันแข็งตัวเร็วขึ้น จากนั้นก็เพิ่มช็อกโกแลตลงไปแน่นอนถั่ว แล้วมันจะกลายเป็น เอ็ม แอนด์ เอ็ม อันใหญ่ แต่ใหญ่กว่าเยอะนะ จากนั้นก็โรยอันเล็กๆด้านบนด้วย โอ้ใช่ เค้กของฉันพร้อมแล้วล่ะ เห็นด้วยไหมเวนส์เดย์ เออ ฉันว่ามันหวานเกินไป แต่ฉันจะเพิ่มเลือดลงไปดีกว่า และก็ยังขาดตาไปได้ยังไง นี่สีดีขึ้นเยอะเลย เพจชอบสายรุ้ง เพราะงั้นฉันจะเพิ่มมันลงไปให้เธอด้วย เป็นเค้กที่เยี่ยมเลย ว้าวเวนส์เดย์ดูเหมือนว่า เค้กของเธอมันมีชีวิตน่ะ แน่นอนมันมีชีวิตมันคือสมอง มาลองกันได้แล้ว ว้าว มันเป็นเค้กที่สุดอลังการ และนี่มันคืออะไรอะสมองเหรอ ใช่ ฉันมาเริ่มจากของเบนดีกว่า เออ มันก็แค่วิปครีมกับคัพเค้ก ก็อร่อยดี แต่มันดูไม่เหมือนเค้กเท่าไหร่อะ เอาล่ะ ตอนนี้มาลองของเชฟกันดีกว่า ว้าวลูกกวาดยักษ์ มันอร่อยเหาะไปเลย อืม แล้วก็ตัวเค้กด้วย ยิ่งอร่อยขึ้นไปอีกเลย ว้าว เบ็ตตี้ อร่อยมาก เออฉันว่าถึงเวลาลองของเวนส์เดย์แล้ว หวังว่ามันจะไม่ใช่เลือดจริงๆนะ เออ เดี๋ยวก่อน มันคือสตรอเบอรี่ไซรัป แล้วก็เยลลี่ลูกตาด้วย สอดไส้น้ำหวานอีก อร่อยสุดๆ ตอนนี้ก็มาลองตัวเค้กกันดีกว่า โอ้ อร่อยอย่างน่าเหลือเชื่อ เวนส์เดย์เป็นผู้ชนะ ฉันหยุดกินไม่ได้แล้ว โอ้ยินด้วยนะเวนส์เดย์ ฉันรักเค้กนี่สุดๆเลย เอ๊ะ มันคืออะไรอ่ะ มันขยับเหรอ นี่มันมือมนุษย์นี่ โอ้ ไม่นะ ช่วยด้วย มันอยู่บนหัวของฉันแล้ว เอาออกไปที อ้า เออ แกอยู่นั่นเองติง งั้นมันคืออะไรล่ะ มันก็คือพาสต้า เออบะหมี่หรืออะไรแบบนั้นใช่ไหมใช่แล้วเด็กๆชอบกินแบบนี้ มันคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ฉันจะเปิดฝาออกมา จากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงลงไป จากนั้นก็ต้มน้ำ แค่นี้เอง แล้วนั่นมันอะไรน่ะ เออ เออสยองสุดๆเธอใส่หนอนลงไปในจานน่ะเวนส์เดย์ฉันไม่คิดว่าเพจไม่ชอบมันเท่าไหร่นะ ให้ฉันโยนลงไปดีกว่าอี เออ เธอนี่ขี้ขลาดจังเลย ก็ได้ฉันจะทำพาสต้าให้เธอ ก็แค่ใส่ผงเยลลี่ ใส่น้ำ แล้วก็หยดสีแดงลงไปนิดหน่อย จากนั้นก็คนให้เข้ากัน ตอนนี้ที่ตัดหญ้าจะช่วยฉัน ฉันจะตัดหลอดที่เกินออก จากนั้นฉันจะเทน้ำลงไป แล้วก็มาที่โอริโอ ดูเหมือนไม่มีใครเห็น ก็ช่วยไม่ได้ก็ครีมมันอร่อยมากนี่ จากนั้นฉันทำดินจากโอริโอ บดๆลงไปแบบนี้ แล้วก็ใส่ลงไปในจาน ฉันจะใส่เยลลี่ไส้เดือนลงไปด้วย อืม ดูสิ มันมีเยอะเลย ดูเหมือนไส้เดือนเลย เยี่ยมเลย ใช่เลยเวนส์เดย์ในหนังของเธอก็ทำแบบนี้นี่ ส่วนฉันจะทำพาสต้าแบบโฮมเมด ตอนนี้เราก็มาต้มเส้นกันเถอะ แบบนี้เลย เออทำไมต้องยุ่งยากด้วย เธอก็แค่ทำน้ำร้อนที่กาต้มน้ำ จากนั้น ก็เทลงไป แล้วก็ปิดฝา ฉันบอกให้ปิดฝา นี่มันไม่ยอมปิดอะโอ้ใช่แล้ว ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว ตอนนี้ฉันจะละลายกาวที่ฝาด้วยเตารีด เรียนรู้ไว้นะ เบ็ตตี้ ฉันต้องเรียนรู้จริงๆเหรอ โอเค พาสต้าของฉันสุกแล้ว จากนั้นฉันจะเอาไปทอดให้กรอบ แบบนี้เลย ใช่เลย จากนั้นเราก็มาขูดชีสลงไป ชีสไม่เคยทำร้ายใคร แล้วก็ตกแต่งด้วยมะเขือเทศสักหน่อย เอาเยี่ยมไปเลย ประหลาดมาก และบะหมี่ของฉันก็ไม่น้อยหน้าใครทั้งนั้น งั้นมาเปิดมันได้แล้ว เออ ให้ตายมันเปิดไม่ออกอะมันแน่นเกินไป เอาจริงสิ ก็แค่แปะหลอดไปด้วย ด้วยหมากฝรั่งยังไงล่ะ ฮะ แทนบะหมี่ของฉันพร้อมแล้ว เออทุกคนทำอะไรออกมาเนี่ย บางทีฉันเริ่มจากที่ปลอดภัยที่สุดแล้วกัน เออนี่มันแข็งเกินไปหรือเปล่า มันก็แค่เส้นพาสต้าแข็งๆแห้งๆอะ เออ เออ ไม่อร่อยอะ แล้วก็ไส้เดือนในดินนี่คืออะไร อ๋อมันดูไม่มีชีวิตใช่ไหม มันลองกัน เอาล่ะ มาดูกัน ไม่เสียหายนี่ เพจเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ นี่มันเยลลี่กับโอริโอนี่ โอ้ อร่อยจังเลย เอาล่ะ แล้วของเบนล่ะ ฉันว่าฉันไม่ต้องใช้ส้อมมั้ง ดูเหมือนว่าต้องใช้หลอดเจาะลงไปในฝา อืม อีแล้วมีหมากฝรั่งนี่ด้วย เอ้ยมาลองกันเถอะ อืม ซุปอร่อยจังเลย และบะหมี่ก็ด้วย อืม ดีจัง เบนเธอชนะ ฉันชอบมันมากๆเลยละ จริงเหรอ ฉันชนะเหรอ โอ้เย่ฉันรู้อยู่แล้ว ฮะ เออ โทษที งานอะไรอีกตอนนี้ เรียบร้อยดูนะ ฉันอยากได้คุกกี้รสช็อกโกแลตชิพครั้งนี้ต้องทำให้มันเหมือนในรูปนะ ค่ะง่ายมากไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นก็แค่เอามันมาจากกล่องไง ฉันว่าฉันให้ตัวเองสักชิ้นดีกว่า แล้วคนอื่นเป็นยังไงบ้างนะ เอิมอร่อยจังเลย เอาล่ะครั้งนี้ฉันไม่ยอมแพ้แน่ๆฉันใช้แป้งและก็นม ไข่สองฟอง และก็ตีให้เข้ากัน เอาล่ะ จากนั้นฉันจะเอาแป้งโดมานวดให้เป็นแผ่น เรื่องนี้เล็กน้อยมากสำหรับฉัน ดีนะที่ฉันพกไม้นวดแป้งอันโปรดมาด้วย จากนั้นก็ตัดคุกกี้กันเลยได้ที่ตัดคุกกี้ มันลองหลายๆรูปทรงกัน แม่พิมพ์ไม่เคยทำพลาดแน่นอน ก็สวยงาม เออเออเวนสเดย์เธอกำลังทำอะไรน่ะ เออก็แค่ลองใช้กิโยตินนะ มันสำคัญมากที่ต้องตัดให้เป็นขาดเป็นชิ้นๆตอนนี้เราจะทำแป้งพวกนี้ให้หน้าตาออกมาเหมือนนิ้วมือ แล้วก็ใช้อัลมอนด์เป็นเล็บ จากนั้นฉันเอามาวางไว้บนถาดอบ แล้วก็ทำน้ำหวานเคลือบด้วยน้ำตาล น้ำ และก็สีผสมอาหาร อืมคนให้เข้ากัน แล้วก็เอามันมาทาที่นิ้วกันเลย ถึงเวลาทำให้มันสุกแล้ว เชื่อมต่อกับกระแสไฟ เร่งไฟเลย แบบนี้ใช่เลย มันพร้อมแล้ว แล้วเธอชอบขนมของฉันไหมล่ะเบ็ตตี้ เออ ไม่ธรรมดาเลย คุกกี้ของฉันก็สุกแล้วเหมือนกัน แต่ต้องเคลือบมันด้วยช็อกโกแลต และฉันก็มีช็อกโกแลตหลายสีเลยสำหรับคุกกี้หลายทรง ที่เหลือก็แค่ต้องเอามันประกอบกันเป็นเบอร์เกอร์ พร้อมแล้วล่ะ ดูสิ อ๋อเยี่ยมไปเลย โอ้น่าสยองจัง ใช่ พวกเธอช้ามาก ฉันทำมันเสร็จตั้งนานแล้ว เออ ไม่นะ แล้วคุกกี้ของฉันหายไปไหน ฉันจะทำยังไงดี เออโอ้เป็นไอเดีย ฉันจะปิ้งขนมปังแล้วก็ทาด้วย white chocolate ไง แล้วก็ทามันด้วยนูเทลล่า อืมกลิ่นหอมสุดๆโอ้ไม่นะ ขนมปังปิ้งของฉันมันไหม้ โอ้ไม่จริง แต่ไม่เป็นไร ฉันจะปิดมันด้วยช็อกโกแลต แล้วก็ประกบกันทำให้มันออกมาเหมือนคุกกี้ แต่รูปทรงมันยังไม่ได้เท่าไหร่อ่ะ โอ้ฉันจะทำยังไงดี ตอนนี้มันก็เป็นทรงกลมแล้ว ใช่ไหม น่าขยะแขยงมาก เอาล่ะ ลองเลยเพจ ว้าว ทุกคนพยายามหนักมากเลย ยกเว้นเบน นี่มันคืออะไรอ่ะ มีคนกินก่อนฉันเหรอ โอ๊ยแถมยังไหม้ด้วยอีไม่ละขอบคุณฉันไม่กินแน่ แล้วอะไรต่อล่ะ อืม น่าจะเป็นนิ้วแม่มดอันนี้แหละนะ มันดูดีมากเลย อืม แล้วมันยังอร่อยสุดๆ อร่อยมาก โอเค งั้นก็ ถึงตาเบอร์เกอร์นี้แล้วล่ะ มันเป็นขนมจริงๆเหรอ มันดูเหมือนของจริงเลย อืมต้นขนมปังอร่อยจัง ฉันจะลองกินพร้อมกันในคำเดียว โอ้ยกรอบจัง อืมแถมยังเคลือบด้วยช็อกโกแลตด้วย ฉันชอบมันสุดๆเบ็ตตี้เธอทำออกมาได้ดีมาก <laughs> จริงเหรอ ในที่สุด ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันต้องชนะ แต่ก็ขอบคุณนะ